ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะ ตามความคืบหน้าของงานทำเสาสะพาน หรือหล่อเสาสะพานไทยลาว ปากซันนะครับ เมืองบึงกาฬปากซันมาฝากแฟนคลับได้ชมกันนะครับ ถามถ่ายกันเข้ามาอยากจะดูงานฝั่งประเทศลาวก็วันนี้บ่าวบึงกาฬได้ นำคลิปนี้มาฝากแฟนคลับได้ชมดู กันนะครับว่างานฝั่งประเทศลาวไปถึงไหนยังไงนะครับท่านผู้ชมมาไปกับบ่าวบึงกาฬเลยครับท่านผู้ชมครับ งานฝั่งประเทศลาวเขาก็ ทำแล้วนะครับสำหรับการ ทำเหล็กทำอะไรที่จะหล่อเสานะครับ ทำเหล็กโครงเหล็กโครงอะไรขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่จะหล่อเสาสะพานนะครับก็ อย่างที่ภาพอย่างที่ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับตรงโน้นก็จะไปน้ำโขงครับท่านผู้ชมก็ขึ้นไว้หมดแล้วครับท่านผู้ชมขึ้นแท่น นั่งร้านไว้หมดแล้วนะครับก็ บางตัวก็เสร็จแล้วก็มีสำหรับตัว เหล็กนะโครงสร้างของเสานะครับบางตัวก็ กำลังทำอยู่ก็มีอย่างตัวนี้จะพาท่านผู้ชมตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมใกล้ๆว่าตัวนี้ ทำไมมันไม่สูงมันต่ำกว่าเพื่อนนะครับตัวนี้ ก็ดูแล้วมันจะเป็นตัวที่มาจากตัวเชิงสะพานหรือตัว ตีนสะพานนะครับท่านผู้ชมเสาต้นแรกต้นนี้เลยนะครับ ก็ไม่สูงไม่ต่ำนะครับ จากนี้ไปก็จะสูงขึ้นอีกประมาณ1 เมตรได้นะครับทั้งตัว คานสะพานตัวอะไรด้วยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็สูงแล้วนะ แต่ก็จะ เลยมาจากทางตัวเชิงสะพานเขาก็ กำลังทำอยู่เหมือนกันนะครับตัวตีนสะพานหรือตัวขึ้นทางขึ้นนะครับเขาก็กำลังทำเหมือนกัน นี่ครับท่านผู้ชมก็จะออกรูปแบบออกมาแบบนี้เลยสำหรับเสาสะพานต้นแรกนะครับ ที่มาจาก เมืองปากซันก็จะ เป็นต้นก็ยังไม่เพราะว่ามันเป็นต้นเริ่มต้นนะครับก็ไม่สูงนะครับ ต่อไปก็จะสูงไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปถึงฝั่งน้ำโขงโน่นนะครับท่านผู้ชม ทางโน้นก็จะเป็น ตัวทางขึ้นนะครับทางขึ้นก็เขาก็กำลังทำอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ท้ายๆบ่าวบึงกาฬจะเอาภาพนิ่งมาฝากแฟนคลับได้ชมว่า ตัวเชิงสะพานเขาทำกันยังไงนะครับ อันนี้เป็นภาพตัวเสานะครับตัวเสาสะพานนะครับท่านผู้ชม เสาสะพาน ก็ตีแบบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเหลือแต่เอาถามทางผู้รับเหมาผู้ด็อกเตอร์บอกว่าแบบก็จะเดี๋ยวก็จะเอาแบบมาวางทับแล้วก็จะ เอา เทคอสลอนะครับคงไม่ช้าไม่นานก็คงจะไปไกลกว่านี้นะครับนี่ก็ ถือว่าไปไกลแล้วนะครับท่านผู้ชมเอาภาพคลิปนี้มาฝากแฟนคลับได้ชมกันมุมซ้ายมุมขวานะครับท่านผู้ชม อยากจะให้แฟนคลับได้ดูว่างานฝั่งประเทศลาวงานเขาไปถึงไหนยังไงนะครับ โน้นที่มองเห็นไปไกลๆทางโน้นที่นั่งร้านไกลๆก็ จะเป็นเสานะครับเขาก็วางเสาไว้เป็นที่เรียบร้อยหมดทุกต้นแล้วนะครับท่านผู้ชม บางต้นก็ตีแบบตีอะไรเสร็จเรียบร้อยบางต้นก็ยังเริ่มอยู่ ก็บ่าวบึงกาฬคิดว่าน่าจะ เสร็จนะปีใหม่น่าจะเสร็จหมด บนพื้นดินนะแต่ในน้ำก็คงต้องใช้เวลาหน่อยนะครับน้ำพวกนี้ น้ำโขงในน้ำโขงก็กำลังเริ่มลดลงก็งานก็คงจะทำได้นะครับ เป็นงานฝั่งประเทศลาวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอีกคลิปหน้าติดตามนะครับเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะนำของไทยมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าฝั่งประเทศไทย ไปถึงไหนยังไงสำหรับงานหล่อเสาสะพานนะครับ ก็อาจจะคืบหน้าพอๆกันหรือยังไงเดี๋ยวฝาก ท่านผู้ชมคอยติดตามคลิปต่อไปเลยนะครับท่าน ว่างาน หล่อเสาสะพานฝั่งประเทศลาวมันเป็นยังไงนะครับอันนี้นะครับจะเป็นเชิงสะพานนะครับซึ่งก็ ตัวที่เห็นลงไปนะเขาก็จะ ตอกเสาเข็มลงไปแล้วก็เคาะเอาเฉพาะเหล็กตัวเหล็กโผล่ขึ้นมาไม่รู้เขาจะทำยังไง นะครับคงเทซีเมนต์นะครับท่านผู้ชมก็เป็นเชิงสะพาน จะออกมารูปไหนยังไงเดี๋ยว เมื่อเขาทำเสร็จแล้วก็บ่าวบึงกาฬจะถ่ายคลิปมาให้แฟนคลับได้ชมกันไม่ช้าไม่นานก็คงจะ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับอันนี้ เชิงสะพานไทยลาวนะครับท่านผู้ชม ฝั่งประเทศลาวนะครับ ก็ตอกเสาเข็มลงไปแล้วก็มาเจาะเอา มาตอกเอาเฉพาะเหล็กโผล่ขึ้นมานะครับ งานเขาก็ทำไปเรื่อยๆของเขานะครับท่านผู้ชมไปทางโน้นก็จะเลยไปน้ำโขงโน้นนะครับ จะมองไปข้างหน้าก็จะไปน้ำโขงนั่นนะ ไปประเทศไทยเลยฝั่งทางโน้นก็จะเป็นประเทศไทยนะครับ ก็กำลังทำกันอยู่นะครับท่านผู้ชม ดูแข่งกันว่า <laughs> งานฝั่งประเทศไทยกับประเทศลาวหรือฝั่งไหนจะเสร็จก่อนกันนะใครเสร็จก่อนนะครับ แต่เสาฝั่งประเทศลาวก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ฝั่งประเทศไทยจะเยอะกว่านะครับสำหรับเสาสะพานนะ ครับคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม